จู ปากเบะเลยปากเบะเบะปากนะเบะปาก เหม็นตดได้เหม็นตดเหม็นตดเหม็นตด เหม็นตดแล้ว เหม็นตด อี เหม็นตดเหม็นตด อ่า มา มา
ปากหมู
มา ไหนปากหมูปากหมู ปากหมูไหนพ่อไม่เห็นเลย
งานปากหมูเห็นปากหมูเบิ้ง
มาก็เย็นแล้ว
บ่แม่นสิซักดอก อ่ะฟ้อนฟ้อน
อืออืออือ เสร็จแล้ว
เต้นลูกเต้น
ไปไหนไปไหนไม่ไปไม่ไปลูก เออ อ้าวไปไหนไปไหนนี่มาเต้นเร็ว
ย้อนย้อน
บ่ใส่ปากนี่
กินแกงขี้เหล็กเหรอ
บ่ใส่ปากต้องเรื่อง
อ่ะจ้ำจ้ำอ่าอ้ำอ้ำเบิ้ง
อ้ามเร็วอ้าม
อ้ำโอ้
เก่ง
เก่ง <laughs> กินแกงผักขี้เหล็ก
เฮ็ดกันแล้ว
มาจิ้มแล้วเหรอเนาะ
<laughs> จิ้มนิดเดียวลูกจิ้มนิดเดียวนิดเดียวลูก
อ้าว
นิดเดียวพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วขึ้นเลยอ้าม มัมเลย
อืม อืมเก่งจังเลย
เมื่อกี้มันคำใหญ่มั้งคุณ ข้าวเหนียวปะปั้นอีก เอา
โอ้
จ้ำเลย
จำแกงขี้เหล็กโอ้จำจำ
อ้ำเร็วอ้ำเลยลูกอ้ำ
โอ้โห
ตบมือ คือเก่งแท้ว่า
โอ้จำจำกินข้าวกับปลาไม่กินข้าวกับปลาไม่กิน
กับไข่ก็ไม่กิน
ไข่ก็ไม่กิน กินผักขี้เหล็ก
หลานยายพร
โอ้ยลูกลาวนะลูกลาวโอ้ยแซ่บแม่
หลานยายพรของแท้ละจ้าข้าวเหนียวอันนี้
โอ้แม่คือจับข้าวเสือ
แกงขี้เหล็ก
มึงเนี่ย
โอ้ยเนาะ
ทางขวาจำบ่ครับเป็น
โอ้โห
เก่งจัง แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่
อืม
เอาปั้นอีกว่าปั้นอีก โอ้
ตาปั้นให้โอ้
จำน้ำแกงขี้เหล็ก ยกมือด้วยยกป้อง
เยี่ยม
เยี่ยมโอ้
เยี่ยม
เอาอีก
นั่นนั่น มักย่องตัวละอุ้ย อร่อยไหมอร่อยไหมลูกโอ้ย
จำ เอาอีก
เดี๋ยวเคี้ยวก่อนดิ
เอา เคี่ยวก่อน
โอ้ เก่งจังวะ
เออทานั่งไหม
อืมแซ่บเลยบัดเอายับไปใกล้ๆนะสวย
ปัญญาหนีเอง
อืม
เอามือ แซ่บบ่ขวัญข้าว แซ่บบ่ลูก อร่อยมากเลยบ่
ไหมแม่ชิม
โอ้ แม่ทำไมกินของหนูเยอะจัง ป้อนแม่ ร้องเพลงไปด้วย
โอ้ยที่ลาก็กินค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งบ่เลี้ยงบ่ เลี้ยงบ่
นู่นค่ะ เออเลยบ่ลูก
เอาน้ำบ่ปูอ่ะ
แซ่บบ่ แซ่บเลย
แล้วลูกตำหมากให้แม่ใหญ่หน่อยเออ
ไอ้ทางนี้ไงมันใส่เลยข้าวเดียวมันก็เปิด ก็ซื้อบักทั่วซื้อผักมาจะกิน
อื ม
อะไรบ้าง
ปลานิ่นบักทั่ว บักแตงกัวไปทั้งกันละ
อืม นี่แหละมันหก
ปลานิ่นจักสองโต
อ่ะ
ครัวแบบไหน
บุ้ยบันยัง ตาได้กินบ่เดี๋ยวนี้ตาได้กินบ่
หายายตั้งให้ลูกหายายตั้งให้
อ้าวใส่เลยอ้ำ
อำเลยเอาใส่ปากเลยเอาใส่ปากเลยอำอำ
อ้ำเลย
อืม เก่ง
ตบมือให้หน่อย
ตบมือด้วยอร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยพยักหน้าโอเค
ไหนยกนิ้วโป้งให้แม่หน่อยยกนิ้วโป้งให้หน่อย
ยกนิ้วโป้งยกนิ้วโป้งด้วยโอเค เก่ง
ทำตาปืนเลย
แซ่บ
ตักใส่ปาก
หนาแซ่บปะแซ่บโอเค เดี๋ยวแม่ทำให้กินอีกนะอ้ำเลย กินเองเลย
ตักกินเลยตักกินเลย
ตากินเองเลยลูก
เอาซ่อมนะตัก
อ้ำเอออ้ำเลย
ตักไม่เป็น
อ้ำเอามือเลย หากินมานี่แม่เดี๋ยวแม่ป้อนมา เบิ่งเดี๋ยวแม่ตักให้
ซ่อม
คนละอันคนละอันเอามา
เอาไปซื้อปลานิ่นโลนึง
แม่
มื้อนั้นก็ซื้อบักทั่วซื้อผักมาไปกิน
อื ม
อะไรบ้าง
ปลานิ่นบักทั่ว บักแตงกัวไปทั้งสั่นละ
อืม นี่เหรอมันหก
ปลานิ่นจักสองโต
อ่ะ
ครัวแบบไหน
คั่วเห็ดบางๆนั่นแหละ
ครัวทอดป่ะ
คือเอามาทอดนี่
ค่ะอ้ำเลย ยายป้อนน้ำเนาะยายป้อนน้ำ
เก่งจังเลย
อืม
คนอะไรเก่งจัง บุ้ยบนยำ ตักได้กินบ่เดี๋ยวนี้ตักได้กินบ่
เอายายตังให้ลูกให้ยายตังให้
อ้าวใส่เลยอ้ำเลย
อ้ำเลยเอาใส่ปากเลยเอาใส่ปากเลยอ้ำอ้ำ เก่ง
ตบมือให้หน่อย
ตบมือด้วยอร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยพยักหน้าโอเค
ไหนยกนิ้วโป้งให้แม่หน่อยยกนิ้วโป้งให้หน่อย
ยกนิ้วโป้งยกนิ้วโป้งด้วยโอเค เก่ง
ทำตาพึ่งเลย
แซ่บ
ตักใส่ปาก